เป็นประเด็นร้อนอยู่หลายวันเลยทีเดียวหลังจากที่เพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาปล่อยคำใบ้สุดแซ่บเกี่ยวกับนางเอกหน้าเหวี่ยงว่าเลิกกับแฟนหนุ่มแล้วเหรอ ก่อนจะแชร์ข่าวนางเอกดังแอบขนของย้ายของออกจากบ้านแฟนหนุ่มอีกครั้ง พร้อมเล่าว่าแท้จริงแล้วต้องสงสารนางเอกเพราะผู้ไม่อ่อนโยนเก็บของให้คนเอามาส่งนางไม่เหลือสักชิ้นทำเอาขาเผือกต้องทำการบ้านกันอย่างหนักแถมจะนอนกันไม่หลับว่านางเอกคนนั้นคือใครกันแน่ ล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่องแปดออกมาเฉลยถึงคำใบ้ปริศนาที่หลายคนโยงไปที่คู่ของพิชญ์กาไชยและมารีเบลเนอร์พร้อมกับกล่าวเอาไว้ว่าหลังจากที่เพจเจ๊มอยออกมาโพสต์ถามว่ายังจำข่าวนี้กันได้ไหมโพสต์ภาพของ manager ออนไลน์ไม่ใช่นางขนของออกมาจากบ้านผู้อย่างเดียวนะผู้ก็ไม่อ่อนโยนเลยเก็บของให้คนเอามาส่งนางไม่เหลือสักชิ้นและก็เอ็นดูนางเอกเดี๋ยวฉันจะเฉลยให้คนจะเม้นกันตลอดว่าเป็นมารีกับพิชหรือเปล่าฉันจะเฉลยว่าใช่เพราะชาวเน็ตสังเกตเรื่องวันเกิดน้องหมาที่ทั้งคู่ซื้อด้วยกันมารีโพสต์อวยพรแต่พีชไม่ได้โพสต์อวยพรแถมช่วงพักหลังๆกลุ่มพีชที่ไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่มีมารีไปด้วยทั้งๆที่มารีเป็นคนติดแฟนมากแต่ทุกวันนี้ชาวเน็ตไปส่องสตอรี่ก็ไม่มีมารีและสิ่งที่รู้มาก็คือพีชให้คนรถเอาของมารีที่อยู่คอนโดกลับไปให้มารีที่บ้านจริงพอเขาสังเกตแบบนี้ฉันไม่ฟันธงว่าเลิกกันจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าเขาคงมีปัญหากันแหละ สำหรับมารีเบอร์เนอร์นางเอกสาวลูกครึ่งเชื้อชาติไทยเยอรมันเป็นลูกคนที่สองของทูตวัฒนธรรมเยอรมันเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าชีวิตในวัยเด็กเดินทางไปหลายประเทศเนื่องจากหน้าที่การทำงานของครอบครัวก่อนจะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยเป็นการถาวรเมื่ออายุได้สิบขวบ ในส่วนของการศึกษามารีเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีก่อนจะเข้าศึกษาต่อที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพจนจบปริญญาตรีในเวลาต่อมา มารีเบอร์เนอร์เริ่มหันหน้าเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อช่วงวัย สิบเจ็ด ปีผ่านการชักชวนของโมเดลลิ่ง โดยเริ่มต้นจากการถ่ายโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงต่างๆก่อนขยับมาเล่นละครจนเราคุ้นหน้าคุ้นตากันในปัจจุบันนอกเหนือจากงานในวงการบันเทิงแล้วเธอยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยโดยเธอมีสตูดิโอต่อขนตาซึ่งทุ่มทุนกว่าเจ็ดหลักในการเปิดธุรกิจนี้รวมทั้งเธอยังลงเรียนต่อขนตาด้วยตัวเองเพื่อให้เข้าใจธุรกิจของตัวเองมากขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้มารีเบอร์เนอร์ยังมีความชื่นชอบในการแข่งรถในตอนเด็กเธอมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแข่งรถซึ่งเธอก็สานต่อความฝันวัยเด็กของเธอด้วยการคว้ารางวัลที่ห้าจากการแข่งขันรถสนามที่สามของเธออีกด้วย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ